A Universe Time คลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำ ability ที่ทำยากที่สุดในเกมนะตอนนี้ครับ แม่งยากกว่าสุคุนะลูฟี่หรือว่า Shadow อีกครับ ก่อนที่ไปคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการทำ Umbra ทำกันยังไง ส่วนวิธีการเริ่มต้นทำ quest Umbra ครับให้เราไปที่หมู่บ้านหลังน้ำตกเลยนะ โอเคมันให้เราไป defeat Sword ก็คือ NPC ตัวใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาแหละ น่าจะอยู่ประมาณเนี้ย20 ตัว โดย quest แรกครับ มันจะให้เราไปฆ่ามอน 20 ตัวนะ ซึ่งมอนตัวนี้จะเป็นมอนใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้ครับ โดยมอนรูปร่างของมันเนี่ยจะเป็นมอนถือดาบอยู่นะครับ
อ๋อนี่ไง ไอตัวนี้
kill ให้ครบ 20 ตัวเลยนะ
อืม
มันอยู่ตัวเดียวเหรอวะ แล้วก็ตัวสุดท้าย ฟูกะ โอ้ยเหี้ยกูเบาขนาดนั้นเลยเหรอ godly กูเนี่ย เรียบร้อย เสร็จ1 quest พอเราทำ quest เสร็จแล้วครับ ให้เรากลับไปคุยกับ NPC ที่เรารับ quest มาตอนแรกเลยนะ Understood เราต้องใช้ของทั้งหมด 6 ชิ้น น่าจะจำได้อยู่ ดู quest สิ quest มันให้เรา craft เป็นSolan Chapter ซึ่งหนูต้องไปเสกของก่อน ในส่วนต่อมาครับ เราต้อง craft เป็นเจ้า Chapter ตัวนี้นะ ซึ่งต้องใช้วัตถุดิบทั้งหมด 6 ชิ้นครับ ชิ้นแรกเจ้า Heavenly นะ สามารถ drop ได้จากกล่องอยู่ในระดับ Legendary หรือว่าเราไปทำ quest EXP ตัวใหม่ครับ ที่มันถูกเพิ่มเข้ามา มันจะเป็นเจ้า Shadow Assassin นะครับผมมันก็จะมีโอกาส drop อยู่ 5% นะ ต่อมาครับจะเป็น Demonic Scroll เจ้าตัวนี้สามารถ drop ได้จากเจ้า The Hunter ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่อมาครับเจ้า Corrupted Soul เจ้าตัวนี้สามารถ drop ได้จากกล่องอยู่ในระดับ Epic นะครับ ต่อมาจะเป็น Fragment of Death ครับ เจ้าตัวนี้เราต้องเสกบอสที่ชื่อว่า Shadow Assassin มาตีครับ เพื่อได้มานะครับผมอย่างที่ 5 จะเป็น Tail of the Universe สามารถ drop ได้จากกล่องจะอยู่ในระดับ Epic แล้วก็อย่างสุดท้ายครับจะเป็น Godly Prison เจ้าตัวนี้มันต้องใช้วัตถุดิบในการ craft นะ เราสามารถ craft ได้จากตู้ตัวนี้เลยเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนไปดูแต่ละอย่างที่ผมค่อยๆทำแล้วกันนะ โดยวัตถุดิบแรกที่ผมสามารถหาได้ครับ นั่นก็คือ Demonic Scroll นะ ซึ่งจะ drop มาจากเจ้าบอส The Hunter ครับ เราต้องมาที่ถ้ำภูเขาไฟเพื่อเสกมันนะ อันนี้ไม่ได้แล้วแต่ The Hunter ได้ เราเสก The Hunter ได้ หน้ากากก่อน มันต้อง drop จากกล่องอะไอ้เหี้ยแล้วมันจะ drop จากกล่องได้เหรอวะ ไอ้สัตว์งงตรงเนี้ย นะ The Hunter จัดมาน้อง โดยวัตถุดิบในการเสก The Hunter ครับจะมีอยู่ 2 อย่างนั่นก็คือหน้ากากนะอัศคณะ
เท่าไหร่ โอ้ 20,000
แล้วก็เจ้า Corrupted Soul ซึ่งจะอยู่ในระดับ
ตีไม่เข้า
Epic ทั้งคู่เลยครับ หาค่อนข้างที่จะง่าย เราไม่ได้เปิดฮาคิ ได้มาแล้ว Demonic Scroll เก็บไว้เลย Demonic Scroll มับเข้าให้ ได้แค่เนี้ย
The next day.
และนั่นก็คือวันแรกที่จบลงไปครับทุกคน ผมฟาร์มตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเช้า ผมได้ Monochromatic Orb แค่อันเดียวเท่านั้น Monochromatic Orb ครับ เราต้องการทั้งหมด 2 ชิ้นนะ ซึ่งชิ้นแรกจะเอาไว้ craft เจ้า Godly Doctor Prison นะครับผมชิ้นที่ 2 จะเอาไว้เสกเจ้า Boss Shadow Assassin ซึ่ง ผมได้แค่อันเดียวเท่านั้นฟาร์มแม่งทั้งวันนะทุกคน แต่หลังจากที่ผมนอนและตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับทุกคนแอดมินเขาก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนทำให้ craft เจ้า 2 อย่างนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ โดย Dr. Godly Prison เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ Chromatic Orb อีกต่อไปครับ เขาลบออกไปแล้วนะ ยินดีด้วยกับคนที่ไม่ได้ทำ Day 1 นะ แล้วก็อย่างที่ 2 ครับ เจ้า Chromatic Orb ที่หายากๆเนี่ย เราสามารถหาได้ง่ายๆ เพียงเราไปทำ EXP Quest ครับ นั่นก็คือเจ้า Boss Shadow Assassin เราสามารถรับได้จากป้ายรถเมล์เลยนะครับผมแล้วมันไม่ drop แค่ Chromatic Orb อย่างเดียวนะทุกคน มัน drop เป็นเจ้า Scroll Heavenly ด้วยนะ ซึ่ง Heavenly ตัวเนี้ยมันก็ใช้ในการ craft เจ้า Chapter อยู่เหมือนกันนะครับผม rate ในการออกทั้งคู่จะอยู่ที่ 5%นะ อย่างละ 5%วัตถุดิบต่อมาที่ผมต้องการครับทุกคนนั่นก็คือ Fragment of Death Fragment of Death สามารถหาได้จาก Shadow Assassin ซึ่งจะเป็น Shadow Assassin คนละตัวจาก EXP Quest นะครับผมตรง EXP Quest จะไม่ drop Fragment of Death นะ แต่เจ้า
เราต้องเก็บ
Shadow Assassin ในถ้ำเนี่ยมันจะ drop แค่
ไว้ในตัว
Fragment of Death นะครับผมซึ่งจะแยกกันโดย
โซ อุ้ยของเต็มเหรอ
สิ้นเชิงนะครับ
สกุนาฟิกเกอร์
วัตถุดิบในการ
2เอาไว้นี่ทิ้งแล้วกัน
ที่จะต้องใช้ในการเสกเจ้า
ไม่ได้ใช้
Shadow Assassin นะครับจะใช้อยู่
สตรี
2 อย่าง
ดูก่อนแล้วเนี่ย
จะเป็น Corrupted Soul แล้วก็
ไม่ได้ทำ เลย
Monochromatic Orb
โอเค เขาไปโซอยู่ในตัวแล้วก็
ซึ่งเป็น Orb อันเดียวกันที่เราพูดในตอนแรกกันแหละ
เอาไปเสก
Shadow Assassin บอกว่า ที่เรา ต้องการใช่ไหม ไม่ผิดเนาะฟึบ อ้าว ไอสัตว์ ฮาคิเกาะหมดพอดีเลย เอ้ย ไอ้เหี้ย ผู้ใช้เซโน่กันเหรอ <laughs> What the fuck วิญญาณคำสาปกลายเป็นผู้ใช้สแตน น่าหนี ไม่เคยเห็นที่ไหนก็น่าจะเห็นที่นี่แหละ ฮาคิเกาะมาแป๊บเดียว เลือดหายไปเป็นพัน เย้ Fragment of Death ในที่สุด finally bro มันจะเข้าไปอยู่ในตัวเลย ต้องทำช่องเก็บของให้เต็ม เอ้ย ไม่ใช่ ต้องทำช่องเก็บของให้ว่างด้วยนะครับ ไหนวะ Frag เอ้า ไม่ใช่เหรอ of Death อ๋อ มันไม่ได้อยู่ในตัว มันอยู่ตรงนี้ โอเค เราเก็บเข้าตัวก่อน บึ๊บ แล้วเราก็เหลือในส่วนของการ craft ไอ้นี่ อะไรวะ Godly ปะ Godly หรือว่าด็อกเตอร์วะ น่าจะด็อกเตอร์ Godly อะ หรือว่า Godly Doctor หรือว่า Heaven Godly เอ้ย มันชื่ออะไรวะ ตอนนี้วัตถุดิบทุกอย่างของผมครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของ Heavenly อย่างที่พูดไปเลยมันจะ drop จาก Shadow Assassin นะครับ แต่ผมก็เปิดกล่องได้นะ แล้วก็ในส่วนของ A Universe Time ไม่ใช่ A Universe Time ดิ Tale of the Universe สามารถหาได้จากการเปิดกล่องทั่วไปแล้วก็ Corrupted Soul นะ เราขาดแค่เจ้า Godly Doctor Prison เท่านั้นเอง นี่เราต้องใช้ Godly Doctor Prison เราต้องใช้เป็น Corrupted Arrow ซึ่ง Corrupted Arrow เราต้องไปรับเควสทำ Ripper ก่อนนะครับ ตรงนี้ โดยเราต้องมี Corrupted Soul ซึ่งกูฟาร์มมาประมาณ 20 นาที กูยังไม่ได้สักอันเลย Corrupted Soul ต้องไปฟาร์มใหม่ แวะแวะแวะหน่อย แวะหน่อย แวะหน่อย อุ้ย มี bone ด้วย เดี๋ยวเราเอา Tale of the Universe ออก แล้วก็ Corrupted Soul ออก เอ๊ะ ไม่ใช่ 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 no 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 don't touch me there add item all แล้วก็หา Tail เก็บไว้หนึ่ง แล้วก็ Corrupted Soul เก็บไว้ เดี๋ยวหา Tail อีก เผื่อมี Tail เราได้ใช้ Tail Requiem โคนิงะโคเดกา 400,000ฮันเน่แล้วก็ขายไม่หมดด้วย ได้มา 80,000ฮันเน่ขายไม่หมดอีกแล้ว ฮันเน่ขายไม่หมด ไอสัตว์กวนตีน ขมับแม่ง
กวนตีนขมับแม่ง
โอเค แล้วเราก็น่าจะต้องเก็บไว้ในตัวนะสำหรับ Corrupted เนี่ย ถ้าพี่จำไม่ผิด ฟึบ โอเค เก็บเข้าไว้ในตัว แล้วเราก็คุย Yes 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 มันให้เรามาเป็น quest ของ Ripper ส่วน quest ของ Ripper มันให้เราไปฆ่า creep 100 ตัวครับ
ส่วนวิธีการในการฆ่า creep 100 ตัวครับทุกคนโคตรยาก
แค่นั้นแหละ แล้วก็น่าจะกลับมาทำอะไรต่อเนาะ
โดยเราต้องใช้ 3 ability เท่านั้นถึงจะสามารถฆ่าได้อย่างแรกครับจะเป็น
แยะ กลับ เรา ไปทำ
Star Platinum Requiem อย่างที่ 2 จะเป็น
ปะ เรายังไม่ได้
The World Requiem แล้วก็อย่างที่ 2 จะเป็น Umbra
Slayer มันให้ค่าพวกนี้เว้ย
ซึ่ง 2 อย่างแรกครับ Star Platinum Requiem กับ The World Requiem เราต้องมีเจ้าลูก orb ก่อนนะ Curse Orb ซึ่งหาโคตรยากเลยทุกคนเราไม่สามารถที่จะหาได้เลย
Slayer มันให้เรา
คือมันก็หาได้แหละ แต่มันจะต้องเปิดกล่องได้ หรือรอเกิดทุกๆ
มันมีลูกดาบ
2 ชั่วโมงครับแล้วทุกๆ 2 ชั่วโมงเนี่ยโอกาสในการเกิด
เนี่ยมันจะให้เรา ดาบตรงนี้
มันจะอยู่ที่
กว่าจะเก็บ XP ครบแกนทอง
1% ด้วยซ้ำครับ โคตรยากเลยทุกคนในการฆ่า creep 100 ตัวนะ แล้ว Umbra แน่นอนครับ เราไม่มี Umbra แน่ๆ เราต้องไปยืม ability ทั้ง 3 อย่างนี้จากเพื่อนเท่านั้น หรือให้เพื่อน craft ให้เราไม่ก็ไปหาซื้อ ซึ่งยังไงก็ระวังโดนโกงด้วยนะครับ
น่าจะต้องไปทำอย่างอื่นด้วย ซึ่งพี่สะสมดราก้อนบอลรอไว้แล้วแหละ แล้วดราก้อนบอลแม่งไม่ drop เลยนะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ดีที่เก็บไว้7ลูก เมา remember ไปทีน้องๆ ใครที่ยังไม่มีสุคุนะ เรียบร้อย ครบเรียบร้อย แล้วเราก็ไปหาโคเดวะ เลเควียมใช่ไหม เรียบร้อย เสร็จ quest ใครวะ มันเป็นของตัวใครวะ เอาไปที
พอเราฆ่า creep เสร็จครบ 100 ตัวครับทุกคนหนึ่งอย่างเลยที่
โอเค น่าจะต้องเก็บ Requiem Arrow เข้า
เราต้องมีในตัวนะนั่นก็คือ Requiem Arrow ครับ
มาในตัวด้วยเนาะ แล้วก็ Corrupted Soul
มันต้องการ Requiem Arrow แล้วก็ Corrupted Soul อยู่ในตัว เราถึงจะสามารถได้ Corrupted Arrow มาครอบครองนะ
ได้ แล้ว อ๋อ ช่องเก็บของเต็มมันเลยไม่นี่ ไอสัตว์เอ้ยดีนะที่มันไม่ save ไอ้เหี้ย โอเค ช่องเก็บของเต็มดีที่มันไม่หายไปเลย ได้มาแล้ว Corrupted Soul ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม Corrupted Arrow
พอเราได้ Corrupted Arrow มาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็สามารถที่จะ craft Godly Doctor Poison ได้เลยนะ
Godly Doctor Poison ได้มาแล้ว แล้วเราเหลืออะไรอีก เราน่าจะไม่เหลือแล้วป่ะ เราน่าจะทำได้เลย ในส่วนของ chapter เนี่ย เราน่าจะทำได้เลย อุ้ย Corrupted Soul ไอแบร์มี Corrupted Soul ไหมน้อง <laughs> ขอ Corrupted Soul หน่อย เรียบร้อย Corrupted Soul ที่เหลือเราก็เอาวัตถุดิบในการทำออกมาHeavenly Fragment of Death Godly Demonic Scroll Corrupted Soul อ้าว Corrupted Soul พี่มีอยู่แล้ว โอเค เราน่าจะ craft ได้เลยนะครับ ของวัตถุดิบเราครบหมดแล้ว เอ้า Heavenly ทำไมกูมี 2 อันวะ ไม่รู้อะ โอ้ย ได้มาแล้ว เรียบร้อย เสร็จ quest ครับ เป็น chapter เนาะ แล้วเราก็ต้องกลับไปรับ quest กับไอ้นี่
พอเราได้ chapter มาแล้วครับทุกคนให้เรากลับไปคุยกับ NPC ตัวเดิมเลยนะครับ มันจะให้ quest เรามานะ
Understood เรารับ quest มาเรียบร้อย เราต้องไป defeat Skibidi ดอบดอบเย็บเย็บเราต้องไป defeat บอส2ตัวครับ The Umbra Solan แล้วก็ Solat มันอ่านว่าอะไรวะ ลืม แล้วก็ Skibidi Nubi ซึ่งไอ้บอส Umbra มันก็เกิดพอดีนะ น่าจะยังไม่มีคนไปตีปะเราไปตี Umbra กัน
quest ต่อมาครับ มันจะให้เราไป defeat Umbra แล้วก็ Skibidi Noobie นะ Skibidi Noobie ครับ สามารถเสกได้เหมือนกับบอสตัวอื่นๆเลยนะครับผมโดย
มีคนตีอัมบาไปแล้วโอ้โห
วัตถุดิบที่ใช้ในการเสกเนี่ยจะใช้ Tail of the Universe ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ
เนี่ยกูรออีก30 นาทีเลย แล้วก็ Skibidi Tail of the Universe 3 อัน โอเค เราน่าจะมี Tail of the Universe 3 อัน เราตี Skibidi ก่อนก็ได้ of the Universe 1 2 3 แล้วก็ใช้เงินอีก 300,000 อู้ 300,000 เลยเหรอ อุ้ย มันเป็นผู้ใช้ดอนเหรอ ผมเพิ่งรู้ว่าดอนมันน่ารำคาญขนาดนี้ โอ้ย <laughs> หลังจากที่เราตี Skibidi Noobie ตายครับ เราก็ไปตี Umbra ต่อเลยนะ Umbra จะเกิดทุกๆ 30 นาทีครับ ตามเวลาของเซิร์ฟเวอร์ มันไม่ใช่ World Boss นะ สมมุติ Umbra เกิดตีหนึ่งสามสิบนาทีนะครับผมแล้ว Umbra ตายตอนตีหนึ่งสามนาที ต่อไป Umbra จะเกิดตีสองใช่ไหม แต่มันจะไม่เกิดตีสองตรงเป๊ะครับ มันจะเกิดตีสองสามนาที เรียบร้อย เสร็จ quest แล้ว เราต้องกลับไปคุยกับไอ้ตัวนั้นปะ หรือว่าอัฟเฟเบิลมันเข้ามาในตัวเราเลยวะ เช็คก่อนอัฟเฟเบิลไม่เข้ามาในตัวครับ เราต้องกลับไปคุย ขอหน่อย yes yeah ได้มาแล้ว a new weapon ขออนุญาตเก็บไว้ในตัว แค่นี้เราก็สามารถที่จะครับ the sovereign sovereign มันอ่านว่าอะไรวะ ลืม นั่นแหละ ซอสได้แล้ว Umbra Sword เรียกง่ายๆโว้ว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 เลยเลยเซิร์ฟ lag ครับ นี่ Sovereign Sword เอาออก อย่าหลุด กูขอแค่นี้ แล้วก็รีบ รีบ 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 เรียบร้อยครับ เราได้มาแล้ว Sovereign Sword ใช่ไหม เข้ามาในตัว โอเค แล้วเราก็ไปหา Stand List ช่องเก็บของยังไม่เต็ม Give me Stand List แล้วก็ The Sovereign Sword แทงเข้าไป อุ้ยแอนิเมชันเชี่ยโอ้ยเกมมันไม่เคยมีแอนิเมชันตอนที่เราใช้ ability เลยนะ เฮ้ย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 ไม่ได้เปิดเสียง เฮ้ยผมไม่ได้เปิดเสียง <laughs> อุ้ย โคตรเท่ทุกคน เชี่ยแม่งเท่จัดเลย โอ้ย เชด เฮ้ย Umbra แอนิเมชันแม่งเท่จัด เรียบร้อย แค่นี้เราก็คู่ควรกับ Umbra แล้วสินะ เอ้ยโอ้ มันอยู่ในระดับของ Mythic เลยครับ ว้าว จากระดับ uncommon หรือว่า common อยู่ในระดับของ mythic เลยว่าเอ้ย ผมเสียดาย ผมไม่ได้เปิดเสียง <laughs> ผมไม่ได้เปิดเสียงตอนที่แทงดาบไว้ โอ้โห จบแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์ม ability สักครู่นะครับทุกคน แล้วเรามาดูกัน เอ้ย เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มในส่วนของ Mastery อีกนะ Mastery มันต้องใช้ประมาณ 200 Mastery นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดเพื่อปลดล็อก skill ต่างๆ ซึ่ง Mastery มัน drop จากการที่เราไปตี Umbra นี่ครับผมอ่ะขออนุญาตไปฟาร์มอะไรสักครู่ก่อนนะ
A few moments later.
โอ้อ๋อนี่ไง นี่ Mastery ผมขึ้นเป็นเลเวล 2 แล้วครับ เราจะตีได้ตัวละ 50 Mastery นะ เลเวล Mastery อยู่ที่ 50 แล้วกัน พอ Mastery อยู่ที่เลเวล 2 เนี่ย ผมจะได้กล่องเป็นกล่อง Legendary ครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้เลย เอ๊ะแต่ผมไม่ได้เป็นพวก skin หรือว่าพวก ของตกแต่งอย่างอื่นใช่ไหม โอเค เราต้องตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า Mastery Level มันจะถึงเลเวลที่ 12เหรอ โอ้ชิบหายแล้วทุกคน ตัวละ 50 ครับ เราต้องตีจนกว่ามันจะ 22 เอ้ย 12 โห น่าจะทั้งคืนแน่ๆเลยคลิปนี้น่าจะลงได้ตอนวันจันทร์นะดูทรงแหละ
これがレクイエムだ。